ประเด็นต่อไปนะคะท่ามกลางกระแสที่ถาโถมเข้ามาในรัฐบาลแพทองธารค่ะทางด้านทนายวันชัยนะคะก็ออกมาวิเคราะห์ว่าวันวิปโยคหรือว่าความอาถรรพ์ไม่ได้เกิดขึ้นจากประชาชนแต่เกิดขึ้นจากรัฐบาลทำตัวเองค่ะช่วงนี้ไปชมคลิปทนายวันชัยค่ะ
ความวิปโยคหรือความอาถรรพ์มันเกิดจากรัฐบาลทำตัวเองคนเป็นนายกทำตัวเองทั้งสิ้น เดือนตุลาเนี่ยมันก็เกิดเหตุร้ายๆขึ้นมาในอดีต ไอ้คนที่มันเกลียดรัฐบาลอุ๊งอิ๊งเกลียดคุณทักษิณเนี่ยมันก็จะเอาเรื่องต่างๆมาผสมปนเปว่าเนี่ย มันเป็นสัญญาณของตุลาวิปโยคสัญญาณตุลาอาถรรพ์เอาเรื่องอื่นๆมาผสมกันน้ำท่วมใหญ่ในหลายพื้นที่เด็กนักเรียนถูกไฟไหม้ตายในรถความอาถรรพ์ความวิปโยคกำลังจะเกิดขึ้นกับรัฐบาลอุ๊งอิ๊งวิเคราะห์เหตุการณ์ทางการเมืองต่างๆในแง่ร้ายมากมาย คนแบบนี้นี่ผมบอกได้เลยว่ามองแบบในแง่ร้าย ก็จะพยายามให้ทำยังไงก็ได้ให้เห็นว่ารัฐบาลเนี่ย มันเป็นรัฐบาลที่อาถรรพ์อยู่ไม่รอดความวิปโยคหรือความอาถรรพ์จนกระทั่งถูกการปฏิวัติรัฐประหารเนี่ย มันไม่ได้เกิดจากประชาชนเลย มันเกิดจากรัฐบาลทำตัวเองคนเป็นนายกก็ทำตัวเองทั้งสิ้น ถ้านายกไม่สร้างปัญหารัฐบาลไม่สร้างปัญหา ใครมันจะออกมาชุมนุมใครจะออกมาประท้วงไม่มีหรอก ถ้ารัฐบาลทำแต่คุณงามความดีมีผลงานเป็นที่นิยมชมชอบโอ้ประชาชนรักใคร่เทิดทูนบูชาใครมันจะกล้าปฏิวัติ ใครมันจะกล้าประท้วง คราวนี้ กลับมาเป็นรัฐบาล แล้วยัง โกงกินทุจริตคอร์รัปชันเล่นพรรคเล่นพวกเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนบริวารว่านเครือพรรคพวกเมื่อไหร่เนี่ย เตรียมไปเหมือนเก่าไม่อาถรรพ์มันก็จะเกิดอาถรรพ์ไม่วิป
สรุปทนายวันชัยนะครับออกมาบอกว่า
ค่ะ
รัฐบาลอาถรรพ์ไม่อาถรรพ์เนี่ยอยู่ที่ตัวรัฐบาลเองก็อยู่ที่รัฐบาลใช่ไหมไม่เกี่ยวคนอื่นครับ
ค่ะ ก็จบจากประเด็นการเมืองนะคะ